สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพรสวรรค์ชาแนลนะคะ วันนี้พรพาอยู่ในครัวอีกแล้วนะคะ จะมาทำขนมคริสต์มาสเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานทำไปแล้วนะคะ แต่วันนี้จะมาทำแบบใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปผสมแป้งกันเลยนะคะ แป้ง 500 กรัม ใส่ลงไปเลย น้ำตาล 250 เนยแข็งนะคะ 125 นะคะ 125 กรัม หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ ก็มีแป้งนะคะ เนย น้ำตาลนะคะ แล้วก็ไข่ลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็ไข่แดง แล้วก็ตีนะคะ คนให้เข้ากัน ปั่นไปได้สักพักแล้วเดี๋ยวมาไอ้นั่นที่มือต่อนะคะ นวดที่มือต่อ
Ja, schön alles verkneten.
ก็จะนวดแป้งเขาไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อน วันนี้จะทำอีกแบบหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ทำสองอย่าง คริสต์มาสเราก็จะทำแบบนี้ทุกปีนะคะ ทำขนม ก็จะมีแป้ง มีน้ำตาลนะคะ มีเนย เนยแข็งนะคะ เนยนิ่ม แล้วก็ผงฟู ผงฟูแล้วก็ผงน้ำตาลนะคะ ปั่นเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เอาห่อพลาสติก แล้วก็เอาไปพักไว้นะคะ ชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวมาทำตัวขนมกัน So โอ้ schnell.
Jo.
อันนี้จะรออบนะคะ ได้แล้วสองแบบ นี่นะคะ จะเอาเข้าเตาอบแล้ว อันนี้จะเป็นแบบที่สามนะคะ อบแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ก็อบแล้วนะคะ เหลือใส่ช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวค่อยทำใส่นะคะ รออบเสร็จหมดนะคะ อันนี้รออบนะคะ แป้งเหลืออยู่นิดนึงนะคะ นี่นะคะ แป้งหมดแล้วก็เลยทำเป็นรูปดาวนะคะ รออบนะคะ นี่อบเสร็จแล้ว แล้วนะคะ เอาออกละ อบสองครั้งก็เสร็จ นี่นะคะ อบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพรจะทำใส่ช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่จุ่มลงก็จะแบบนี้นะคะ ช็อกโกแลต นี่นะคะ ใส่ช็อกโกแลตนะคะ พรจะเอาใส่หมดนี่เลยนะคะนี่ เดี๋ยวครั้งหลังจะทำแบบไม่ใส่ช็อกโกแลตนะคะ นี่ ครั้งนี้ไม่มีช็อกโกแลตสีขาวนะคะ ไม่ได้ซื้อมาแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ พรซื้อช็อกโกแลตเป็นก้อนมานะคะ แล้วก็มาทำให้เขาร้อนนะคะ ให้เขาละลาย แล้วก็เอาราดนะคะ ราดขนม จะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดนะคะ อันนี้แป้งกิโลหนึ่งนะคะ ที่พรทำแป้งกิโลหนึ่ง เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะทำอีกกิโลหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้ใส่ช็อกโกแลตนะคะ ครั้งหน้าจะทำแบบไม่มีช็อกโกแลต เด็กๆชอบกินใส่ช็อกโกแลตนะคะ แต่พรไม่ชอบนะคะ พรชอบกินแบบเขาแป้งธรรมดานะคะ โอเค ใส่ไปอีกก้อนหนึ่ง โอ้ นี่นะคะ ช็อกโกแลตเป็นก้อน หลังจากที่ช็อกโกแลตละลายนะคะ ก็มาราดต่อเลยนะคะ ช็อกโกแลตหมดพอดีเลย หมดแล้วค่ะ นี่นะคะ ราดช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพรรอให้เย็นแล้วพรจะเอาใส่โหลแก้วไว้นะคะ รอให้เขาจับตัวแข็งนะคะ ช็อกโกแลตล้วนๆ เอาใส่จานแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ใส่กระปุกไว้หมดแล้วนะคะ ใส่โหลแก้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย โอเคนะคะ คลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย